เรียนท่านรองลิปิกากำลังชัย ท่านรอง ท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ท่านประธานที่เคารพอย่างสูงค่ะ ในนามของ พื้นที่นะคะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านนะคะ ที่ได้กรุณานะคะ มาเป็นประธานในวันนี้ค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะคะ ท่านศิลปินนะคะ จากสมาคมศิลปินอีสานใต้นะคะ แล้วก็น้องๆหนูๆนะคะ แล้วก็ เด็กๆเยาวชนนะคะ ที่เป็นต้นกล้าหน่อใหม่นะคะ ในการเผยแพร่สืบสานศิลปะวัฒนธรรมนะคะ ขอบคุณที่ทางสมาคมได้เลือกจังหวัดสุรินทร์นะคะ ที่เอามาจัดงานนะคะ แล้วก็งานรวมศิลป์ถิ่นอีสานใต้เทิดไท้องค์ราชันนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมที่ เป็นที่รวมพลของพ่อครูแม่ครูนะคะ ภูมิปัญญานะคะ ด้านศิลปวัฒนธรรมในพื้นที่อีสานใต้ของเรานะคะ ทั้งนครราชสีมา บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ สุรินทร์นะคะ ที่พวกเราเองได้ถือว่าจริงๆแล้วในกลุ่มของนครชัยบุรี นครศรีบุรีรินทร์ของเรานะคะ ถือว่ามีความโดดเด่น อันเนื่องมาจากความหลากหลายของชาติพันธุ์ค่ะ นะคะ เรามีชาติพันธุ์หลากหลายมากเลย ทั้งเขมรลาวกุยนะคะ แล้วก็เรามีไทยจีนบางส่วนมีเวียดนามด้วยนะคะ แล้วก็ มีชาติพันธุ์อื่นๆด้วยนะคะ สิ่งเหล่านี้ส่งผลให้เกิดความหลากหลายของศิลปะวัฒนธรรม และก็วิถีวัฒนธรรมนะคะ นำมาซึ่งต้นทุนทางวัฒนธรรมที่หลากหลายด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ดังจะเห็นได้จากณวันนี้เรามีการรวมพลศิลปินอีสานใต้นะคะ ที่ ถือว่าหาชมได้ยากค่ะ เรามีพ่อครูแม่ครูที่ท่านเป็นผู้ทรงภูมิ ผู้ทรงคุณคุณวุฒิและวัยวุฒินะคะ แล้วก็ท่านเป็นผู้ทรงความรู้ด้วยนะคะ ซึ่งทางสมาคมเองก็ได้ ได้ให้เกียรตินะคะ เชิญท่านมาเพื่อที่จะ ให้ลูกหลานได้รู้จักนะคะ ได้สักการะเคารพบูชารวมถึงได้ เรียนรู้นะคะ องค์ความรู้ดีๆจากพ่อครูแม่ครูทั้งหลายเหล่านี้ที่ท่านได้กรุณามาเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรม รวมถึงต้องขอบคุณน้องๆหนูๆนะคะ ที่ได้เป็นผู้สืบสานนะคะ แล้วก็เป็นผู้รับช่วงต่อรับไม้ต่อในการเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมนะคะ จะบอกว่า พระองค์ท่านรัชกาลที่เก้าของเราท่านพูดท่านกล่าวถึงว่า วัฒนธรรม นะคะเป็นสิ่งที่เป็นสมบัติของชาตินะคะเพราะฉะนั้นพวกเราเองนะคะการเผยแพร่วัฒนธรรมเป็นเรื่องที่เจ้าของวัฒนธรรมจะต้อง ทำเองนะคะผู้เผยแพร่วัฒนธรรมที่ดีที่สุดก็คือเจ้าของวัฒนธรรมนั่นเองค่ะในวันนี้จึงเป็น ปรากฏการณ์ดีๆที่ทางสมาคมศิลปินอีสานใต้เองได้รังสรรค์ขึ้นมานะคะแล้วก็ เป็นโอกาสอันดีค่ะที่เจ้านายของเรานะคะท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้ท่านได้เดินทางมานะคะแล้วก็ ทาง พี่ๆน้องๆนะคะพ่อครูแม่ครูทั้งหลายนะคะแล้วก็พวกเราเองได้มาชื่นชมยินดีกับงานรวมพล งานศิลป์อีสานใต้เทิดไทยองค์ราชันของเราด้วยนะคะโอกาสนี้ขอบคุณทุกท่านค่ะแล้วก็ขอต้อนรับทุกท่านนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมค่ะแล้วก็ทุกท่านเลยนะคะพ่อครูแม่ครูทั้งหลายด้วยท่านหัวหน้าส่วนราชการนะคะแล้วก็ทุกท่านที่มาร่วมงานนะคะด้วยความยินดียิ่งค่ะขอต้อนรับทุกท่านด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอขอบคุณท่านอารีป้องสีดาววัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์เป็นอย่างสูงครับที่ได้ให้เกียรติเป็นตัวแทนชาวจังหวัดสุรินทร์และเป็นตัวแทน สมาคมศิลปินพื้นบ้านอีสานใต้กล่าวต้อนรับนะครับ ในโอกาสนี้ผมขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่งานศิลป์อีสานใต้เทิดไทยพระราชา เจ็ดสิบสองพรรษาพระบารมี วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โดมโรงเรียนเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านลิปิกากำลังชัย รองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมท่านประธานในพิธีได้ให้เกียรติเปิดกรวยดอกไม้ถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอเรียนเชิญครับ เรียนเชิญทุกท่านยืนขึ้นครับ
เรียน ท่านปิลกากำลังชัย รองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม ท่านวัฒนธรรมจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน คณะสมาคมศิลปินพื้นบ้านอีสานใต้ ผู้บริหาร คณะครู บุคลากรและนักเรียนนักศึกษา ข้าพเจ้ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ ท่านประธาน ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในกิจกรรมในครั้งนี้ ซึ่งทางสมาคมพื้นบ้านอีสานใต้ ได้รับงบประมาณสนับสนุน กระทรวงวัฒนธรรม โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ศิลปะการแสดง พื้นบ้านอีสานใต้สู่เด็กและเยาวชน สอง เพื่อเป็นเวทีในการสืบสานศิลปะการแสดงพื้นบ้านอีสานใต้สู่สังคมและชุมชน สาม เพื่อเป็นการต่อยอดทุนทางวัฒนธรรม สร้างสรรค์เศรษฐกิจและสังคม การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากศิลปินพื้นบ้านอีสานใต้ทั้งสี่จังหวัด อันประกอบด้วย จังหวัดนครราชสีมาจำนวน สามสิบ ท่าน จังหวัดศรีสะเกษจำนวน ห้าสิบ ท่าน จังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดสุรินทร์ หนึ่งร้อยหกสิบ ท่าน และได้รับความอนุเคราะห์ในการดำเนินกิจการ กิจกรรมต่างๆ จากสำนักวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์ และสำนักเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ได้รับความอนุเคราะห์สถานที่จากโรงเรียนเมืองสุรินทร์ ในการนี้จึงใคร่ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้ให้เกียรติ มอบเกียรติบัตรแก่หน่วยงานที่สนับสนุน และกล่าวเปิดกิจกรรมเป็นลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญค่ะ
ลำดับต่อไปสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ลำดับต่อไปสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมาครับ ลำดับต่อไปสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษครับ ลำดับต่อไปสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่งครับ ลำดับต่อไปโรงเรียนเมืองสุรินทร์ครับ ลำดับต่อไปโรงเรียนประสาทวิทยาคารครับ ลำดับต่อไปโรงเรียนบ้านดงมันครับ โรงเรียนขุนหารวิทยาสรรค์ครับ นางสำรวมดีสมนายกสมาคมศิลปินพื้นบ้านอีสานใต้ นายบุญสมสังสุขอุปนายกสมาคมศิลปินพื้นบ้านอีสานใต้ นายเกรียงศักดิ์ ประรุณรำ อุปนายกสมาคมศิลปินพื้นบ้านอีสานใต้ นายอลงกรณ์นินดำอุปนายกสมาคมศิลปินพื้นบ้านอีสานใต้ ชุมชนคุณธรรมบ้านหนองบัวตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ และศูนย์การเรียนรู้ ภูมินาตะคีตาน้ำผึ้งเมืองสุรินทร์ครับ กับเสียงปรบมือให้กับหน่วยงานผู้สนับสนุนสมาคมศิลปินพื้นบ้านอีสานใต้ ทุกๆหน่วยงานด้วยครับ
เรียนท่านวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์ หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดสุรินทร์ทุกท่าน คุณแม่สำรวยดีสม น้ำผึ้งเมืองสุรินทร์นายกสมาคมศิลปินพื้นบ้านอีสานใต้ คุณพ่อบุญสม สังสุข อุปนายกสมาคมศิลปินพื้นบ้านอีสานใต้ คุณพ่อเกรียงศักดิ์ประดุลรม อุปนายกสมาคมศิลปินพื้นบ้านอีสานใต้ คุณครูอลงกรณ์นินดำ อุปนายกสมาคมศิลปิน พื้นบ้านอีสานใต้ พร้อมด้วยคณะศิลปินพื้นบ้านอีสานใต้ทุกท่าน ผู้บริหารคณะคุณครู บุคลากร นักเรียนนักศึกษา และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ วันนี้ส่วนราชการมาร่วมนะคะ เป็นเกียรติหลายท่านด้วยกันไม่สามารถเอ่ยนามได้นะคะดังนั้นดิฉันนะคะใน วันนี้ได้รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ ทาง ศิลปสมาคมนะคะได้เชิญนะคะทางกรมส่งเสริมนะคะ ท่านประสบเรียงเงินนะคะท่านอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะมาเป็นประธานในวันนี้ แต่เนื่องจากท่านติดภารกิจนะคะท่านไม่สามารถมาเป็นประธานได้ได้มอบหมายให้ดิฉันนางสาวลิบิกากำลังชัยนะคะรองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะมาเป็นประธาน ซึ่งในการประธานพิธีเปิดในกิจกรรมการแสดงศิลปวัฒนธรรมอีสานใต้เทิดไทยพระพระราชา เจ็ดสิบสอง พรรษาพระบารมีในวันนี้ นะคะ การที่เราจะรักษาสืบสานและต่อยอดนะคะ สืบสานปณิธานพระราชปณิธานที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานไว้เป็นแนวทางในการปฏิบัติงานต่างๆ อันก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ และการรักษาศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านด้วยการสืบสานและต่อยอด จึงถือว่าเป็นการรักษามรดกของชาติให้คงอยู่ นำไปสู่การสร้างสรรค์เศรษฐกิจ นะคะด้วยพลังซอฟต์พาวเวอร์ ที่เข้มแข็งของพ่อครูแม่ครูศิลปินพื้นบ้านอีสานใต้นะคะที่ท่านได้อุทิศตนร่วมกันสืบสานรักษามรดกทางวัฒนธรรมของชาติเสมอมา เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะจะมีฝนตกลงมาบ้างนะคะกิจกรรมหน้าเวทีนะคะก็อาจจะเป็นไปโดยธรรมชาตินะคะอย่าได้กังวลนะคะอย่าได้กังวลใดๆทั้งสิ้นนะคะก็ขอให้กำลังใจนะคะทั้งผู้ ร่วมจัดงานคณะกรรมการจัดงานน้องๆนะคะที่มาร่วม แสดงศิลปวัฒนธรรมในการที่จะสืบสานศิลปวัฒนธรรมขอให้ทุกท่านได้ภาคภูมิใจนะคะในวันนี้แม้ว่าฝนที่ลงมาก่อนหน้านี้ก็ถือว่าเป็นน้ำมนต์นะคะที่คอยชโลมใจนะคะให้กับพวกเรานะคะเพราะว่าได้ข่าวว่าร้อนมาหลายวันนะคะวันนี้ฝนตกมาพร้อมรองอธิบดีเอาฝนนะคะเม็ดใหญ่ๆนะคะมาฝากด้วยนะคะจะได้ชุ่มฉ่ำนะคะและหลังจากนี้ทุกท่านก็จะได้มีความสุขนะคะการสืบสานศิลปวัฒนธรรมก็จะดำเนินการสืบทอดอย่างต่อเนื่องนะคะโดยมีพ่อครูแม่ครูของพวกเรานะคะภูมิปัญญาของพวกเราคอยที่จะสั่งสมที่ได้ดำเนินการมาอย่างยาวนานนะคะก็ถ่ายทอดให้กับลูกหลานรุ่นสู่รุ่นต่อไปนะคะจริงๆแล้วนะคะกรมส่งเสริมก็ให้ความสำคัญและก็เป็นภารกิจของกรมส่งเสริมนะคะในการที่จะส่งเสริมและสนับสนุน นะคะการดำเนินกิจกรรมนะคะและก็ขอชื่นชม นะคะภาคภูมิใจแทนของคนจังหวัดสุรินทร์นะคะที่ทางสมาคมศิลปินพื้นบ้านอีสานใต้ได้ร่วมกันนะคะในการขับเคลื่อนโครงการต่างๆนะคะได้อย่างเป็นรูปธรรมเกิดประโยชน์ต่อสังคมและชุมชนนะคะทำให้เกิดการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะที่สำคัญคือการร่วมมือของทุกภาคส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคภาคีเครือข่ายทางวัฒนธรรมภาครัฐภาคเอกชนนะคะของสถานศึกษาก็ดีนะคะคุณครูอาจารย์บุคลากรทางการศึกษานะคะทางปกครองก็ให้ความสำคัญเพราะนั้น นะคะก็เห็นพลังของจังหวัดสุรินทร์นะคะเห็นน้องๆนะคะทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจนะคะอยู่กัน ในห่วงที่ฝนตกก็เป็นห่วงอยู่ว่าจะเปียกฝนกันหรือเปล่านะคะก็ได้โทรมาสอบถามก็เห็นว่าอยู่ในพื้นที่ที่ ไม่โดนฝนนะคะก็ชื่นใจนะคะเพราะนั้นต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะทางศิลปินพื้นบ้านอีสานทุกท่านนะคะจากจังหวัด นครราชสีมานะคะจังหวัดบุรีรัมย์ศรีสะเกษและก็สุรินทร์ที่ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะขอขอบคุณภาคีเครือข่ายนะคะจากสถาบันการศึกษาทุกแห่งนะคะที่ให้การสนับสนุนส่งเสริมกิจกรรมด้านศิลปวัฒนธรรมด้วยดีเสมอมานะคะที่สำคัญคือท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานะคะเขตหนึ่งพร้อมด้วยคณะคุณครูและบุคลากรนักเรียนทุกคนนะคะที่ให้เกียรตินะคะเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ด้วยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะท่านผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการและคณะคุณครูบุคลากรนะคะในการที่จะอนุเคราะห์ในการใช้สถานให้ความอนุเคราะห์ในการใช้สถานที่ในครั้งนี้นะคะเพื่อให้การดำเนินการในการสืบสานศิลปวัฒนธรรมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะดิฉันต้องขอบคุณ ทุกทุกส่วนนะคะที่ไม่ได้เอ่ยนามและมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะที่ได้ทำให้การจัดงานในครั้งนี้เกิดขึ้นและขอให้การดำเนินกิจกรรมนะคะสำเร็จ ตามวัตถุประสงค์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอเปิดกิจกรรมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมอีสานใต้เทิดไท้พระราชา เจ็ดสิบสอง พรรษาพระบารมีณบัดนี้ขอบคุณค่ะ
เสียงปรบมือขอบพระคุณท่านลิปิกากำลังชัยรองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมท่านประธานในพิธีเป็นอย่างสูงครับ และในโอกาสนี้นะครับขออนุญาตนำท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิด งานศิลป์อีสานใต้เทิดไท้พระราชา เจ็ดสิบสอง พรรษาพระบารมีนะครับขออนุญาตท่านประธานในพิธีได้รับซอ ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีเอกลักษณ์ประจำอีสานใต้นะครับ แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติหัวหน้าส่วนราชการได้รับกลอง นะครับ กลองโบราณทั้งแปดใบนะครับ ครับสัญลักษณ์ของการเปิดงานในวันนี้นะครับท่านประธานในพิธีจะได้เกียรติสีซอนนะครับแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติหัวหน้าส่วนราชการจะได้ตีกลองนะครับ พร้อมแล้วครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง งานศิลป์อีสานใต้เทิดไท้พระราชา เจ็ดสิบสอง พรรษาพระบารมี ได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งนะครับจากท่าน ลิปิกากำลังชัยรองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ร่วมงานนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช้าช้า ศิลปินด้านล่างโยกย้ายใส่เอวได้นะ เสียงปรบมือให้กับท่านประธานในพิธีและหัวหน้าส่วนราชการด้วยนะครับ ท่านประธานในพิธีสีซอได้เพราะมากเลยนะครับ <laughs> ท่านหัวหน้าส่วนราชการก็ตีกลองได้ถูกจังหวะเหลือเกินนะครับ <laughs> ถือว่าเป็นบรรยากาศที่แสนอบอุ่นนะครับ ครับ ขอบพระคุณท่านประธานในพิธีเป็นอย่างสูงนะครับ ครับ ท่านอาจารย์น้ำผึ้งเมืองสุรินทร์ นายกสมาคมศิลปินพื้นบ้านอีสานใต้มอบของที่ระลึกเพื่อเป็นการขอบพระคุณท่านประธานในพิธีเสียงปรบมือด้วยครับ